คำถามที่3นะคะอาจารย์ส้มนะคะ
ค่ะ
สาขาผู้ประกอบการดิจิทัลมี connection บริษัทฝึกงานในต่างประเทศให้นักศึกษาไหมคะ
โอ
หรือเป็นส่วนที่นักศึกษาต้องหาด้วยตัวเอง
้ อืม
นะคะ
ค่ะ
น้องมนัชชนกค่ะโอ้น้องน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้มีลงชื่อด้วย
<laughs> ลงชื่อมาด้วยนะคะ
<laughs> เป็นคำถามที่น่าตื่นเต้นแทน
ค่ะค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วหนูคิดว่าในส่วนของวิชาผู้ประกอบการดิจิทัลนะคะ
อืม อืม อืมค่ะ
เปิดโอกาสให้น้องๆได้ฝึก
อืม อืม
ประสบการณ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศแน่นอนไม่ต้องเฉพาะดิจิทัลนะคะ
ค่ะ ต่างประเทศ ค่ะ
ทุกหลักสูตรในคณะเปิดโอกาสตรงนี้
เราเน้น ค่ะ
ค่ะ
เราเน้นให้มีโอกาสได้ไปฝึกงาน
ใช่ค่ะ
ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่น้องๆน้องถามว่าหาให้ไหมหรือหาเอง
เราหาให้ไหม
ค่ะจริงๆแล้วในส่วนของคณะเรานะคะเราก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาสามารถหาเองได้ด้วยแต่ว่าสถานประกอบการนั้นเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานตามเงื่อนไขที่ทางคณะกำหนดนะซึ่งสามารถปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาได้
ค่ะ ค่ะ อ่า อืมอืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งทางคณะก็มี Database นะคะ
อืมอืม
ฐานข้อมูลผู้ประกอบการที่เราจัดทำเอาไว้
ค่ะ เรามีเยอะนะ
มี list ได้ใช่
โอ้โหเรามีทั้งในและต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเลือกก่อนนะคะแล้วเราเพิ่มทุกปีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเติมใส่เข้าไปทุกปีเลยปีนี้เราก็ใส่เข้าไปเยอะนะอาจารย์ส้มเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปีนี้มีหลายคนกังวล
ค่ะ
ก็ไม่ไปต่างประเทศแล้ว
ค่ะ
ขออยู่ประเทศไทย
ค่ะ
อยากได้สถานประกอบการหลากหลายหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เติมเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ต้องกังวลเลยเนาะ
ใช่
การฝึกงานนะคะแล้วไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องหาเอง
ค่ะ อย่ากังวล
นะถ้าหาเอง นอกจากว่าที่เรามีไม่ชอบเราค่อยไปหาเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่เราเชื่อว่าชอบเนาะ
ค่ะเพราะว่า
<laughs> เพราะเรามีหลากหลายค่ะ
จริงๆแล้วถ้าน้องๆติดตามเพจเนี่ยก็จะเห็นว่า KKBS เนี่ยหลักสูตรผู้ประกอบการดิจิทัลเนี่ยเรามีลงนามความร่วมมือ
อืม อืม
กับสมาคมกับผู้ประกอบการหลายสถานที่แล้วนะคะเพราะนั้นคือไม่ต้องกังวลตรงนี้เลยใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ โอ้โหไม่ต้องกังวลเลยค่ะค่ะ สาขาผู้ประกอบการดิจิทัลเนี่ย ชื่อบอกอยู่แล้วว่าจะสร้างผู้ประกอบการเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นการฝึกงานเป็นหัวใจสำคัญเลย
ใช่ค่ะอาจารย์
ฝึกเยอะด้วยนะคะฝึก4 รอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ1 2ตั้งแต่ปี2เลยค่ะ
โอ
ปี้ 2ปี3นะคะปี4นี่ทั้งเทอมต้นเทอมปลายเลย
อืม
ฝึกทั้งหมด4รอบนะคะ
ก็คือไปอยู่ยาวเลยเอาให้ทำงานจริงได้
ไปอยู่กับสถานประกอบการเอาให้จริงได้จริงทำได้แผนธุรกิจจริงลงทุนจริงทำจริงขายของได้จริงนะคะได้เงินจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นความมุ่งมั่นของเราที่จะสร้างผู้ประกอบการแบบนี้ดังนั้นเรื่องฝึกงานไม่ต้องกังวลนะคะแล้วอาจารย์ส้มบอกไปแล้วว่าเมื่อกี้เรามีความร่วมมือกับสมาคมการค้าดิจิทัลไทย
ค่ะ
นะคะซึ่งโอ้สมาชิกนี่เป็นธุรกิจที่ทำดิจิทัลทั้งหมดเลยแล้วก็สมาคมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะหรืออีคอมเมิร์ซ
โอ้ค่ะอาจารย์
ไทยนะคะและที่สำคัญเลยนะคะเราลงนามความร่วมมือกับ Alibaba Business School
อืมไฮไลท์เลยค่ะ
ซึ่งเป็นคณะนะคะที่สอนทางด้านบริหารธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มของ Alibaba Group
ค่ะ
นะทุกคนรู้จักนะคะ Alibaba Group เป็น ดิจิทัลเป็นอีคอมเมิร์ซใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะคะอาลีบาบานะคะ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนที่สุดค่ะ เราต้องพานักศึกษาเรา ไปเยี่ยมอาลีบาบาสักครั้งหนึ่งอาลีบาบา
อืม
Business School นะคะ
อดใจรอ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ค่ะดังนั้น มาค่ะ
<laughs> ค่ะ
มานะคะ มาเรียนด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ